บรรยากาศสงกรานต์นะคะ นอกจากว่าจะเป็นเทศกาลแห่งความสุข ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ยังเป็นวันผู้สูงอายุแล้วก็เป็นวันครอบครัวด้วยค่ะ โดยทางยูเนสโกเองก็มีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ว่าสงกรานต์ไทยเนี่ยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ เพื่อที่จะสืบสานมรดกไทยให้ทรงคุณค่านะคะ ทางอบจยะลาเองค่ะ ก็ได้จัดโครงการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวันสงกรานต์นะคะ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน พร้อมกันนี้นะคะ ก็ให้ความสำคัญสำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะ ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลนะคะ ที่มีคุณค่ารายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานก้าวหน้าก้าวไกลไปกับอบจยะลาค่ะ
สงกรานต์หรือวันมหาสงกรานต์เป็นประเพณีเก่าแก่ของไทยที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี โดยล่าสุดยูเนสโกประกาศให้สงกรานต์ไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ และยังถือเป็นการสร้างความตระหนักรู้ในระดับสากลต่อคุณค่าและความสำคัญของสงกรานต์ในฐานะมรดกทางวัฒนธรรม นับเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยสำหรับเทศกาลสงกรานต์คือห้วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน ทำให้หลายๆคนเดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัว กลับไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ นับเป็นเทศกาลแห่งความอบอุ่นจากการได้รวมตัวกันของคนในครอบครัว โดยประเพณีสงกรานต์นอกจากเปรียบเสมือนวันปีใหม่ไทยแล้ว ก็ยังเป็นวันผู้สูงอายุและวันครอบครัวอีกด้วยเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์มรดกไทยที่ทรงคุณค่า และส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดยะลา อบจ.ยะลา ได้จัดโครงการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ประเพณีวันสงกรานต์ สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่า
การจัดวันสงกรานต์ในวันที่ สิบสาม เมษายน เพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีสืบสาน และก็ส่งเสริมให้ประเพณีวันสงกรานต์นั้นอยู่คู่กับประเทศไทย ไปในลักษณะของรุ่นสู่รุ่น เพราะว่าเป็น วันสงกรานต์นั้นเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยไปแล้ว และก็เพื่อที่จะให้ นักศึกษาและเยาวชนนั้นได้ตระหนักรู้ว่าวันสำคัญคือวันสงกรานต์นั้นเป็นส่วนหนึ่งจะเป็นวันสูงอายุ และก็ต่อเนื่องของเป็นวันทั้งครอบครัวด้วยขณะเดียวกันนั้นก็เหมือนกับเป็นการเติมเต็มให้ผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงวัยนั้นเขามีความรู้สึกว่าได้รับรักจากลูกหลานเพราะผู้สูงอายุนั้นเปรียบเสมือนเป็นไม้ใหญ่เป็นร่มโพร่มไทรและเป็นสายใยยึดโยงในการดูแลครอบครัว องค์การบริหารส่วนจังหวัดนี้ตระหนักถึงเรื่องนี้และก็ดำเนินการเรื่องนี้มาโดยตลอด
วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองสำคัญเป็นมรดก ทางวัฒนธรรมที่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์จึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ถึงสอดรับ ในเรื่องของการสืบสานมรดกของประเทศด้วย สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่พูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องการใช้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นตัวชี้นำตัวขับเคลื่อนในเรื่องวิถีของความเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นงานวันนี้ผมคิดว่าเราประสบความสำเร็จอย่างดี
กิจกรรมภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น จากการที่ชาวยะลาทุกช่วงวัยได้ร่วมกันทำบุญ ตักบาตร ฟังธรรมเทศนา การให้ความเคารพผู้อาวุโส ผู้สูงอายุ และบุพการี การสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ จากนั้นร่วมกันสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุนะคะก็มีความสำคัญนะคะต่อสถาบันครอบครัวเราต้องเห็นคุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุมากๆค่ะ
ประเพณีสงกรานต์ของเราเนี่ยครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับคืออยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกลับบ้านมีเวลาก็กลับบ้านกลับมาหาผู้สูงอายุหรือว่าพ่อแม่ที่บ้านท่านบ้างครับ
และในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยนี้นะคะขออาราธคุณธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือค่ะได้โปรดประทานพรให้ท่านและครอบครัวจงมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรง
ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความรักที่อบอุ่นและก็มั่งมีสีสุขด้วยประการทั้งปวงตามที่ใจปรารถนาทุกคนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตลอดไปครับ
สงกรานต์เทศกาลแห่งความสุข สะท้อนเสน่ห์อัตลักษณ์ของความเป็นไทย ส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทย และเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของไทยที่ถูกต่อยอดไปสู่การจัดงานเทศกาลเพื่อดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก การเล่นน้ำสงกรานต์นอกจากจะคลายร้อนแล้ว ยังเสมือนเป็นสื่อสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีอีกด้วยโดยจังหวัดยะลาพร้อมสนับสนุน สืบสานอนุรักษ์ประเพณีวันสงกรานต์และไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นต้นแบบที่ดีในการใช้ชีวิต ผ่านการสั่งสมประสบการณ์อันทรงคุณค่า เพื่อส่งต่อคลังปัญญา วัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่ถือปฏิบัติมาอย่างช้านาน ให้กับลูกหลานได้ภาคภูมิใจต่อไป ทีมข่าว เอ็ม บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา